สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวม3นอยนะครับวันที่ 23 นะครับเดือน 11 2568 เมื่อวานผมให้ 4 กับ 7 เนาะเมื่อวานเนาะแต่ว่ามาแค่สายรูดรอบเดียวเนาะ4 ก็ไม่มานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ฮานอยปกติฮานอยพิเศษนะครับ 17127 เนาะใครรูดที่ 7 นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆเนาะของเราเข้าไปที่ 7227 นะครับ ส่วนท่านใดจับวินตารางก็มา 27 เนาะอยู่ใกล้ๆกัน ปกตินะครับ 10329 นะครับของเราในตัวเจาะไม่มีเนาะท่านใดจับวินตารางเข้าไปที่ 29 นะครับอันนี้สายจับวินนะครับ ส่วน VIP นะครับ206 กับ 63 เนาะในรอบนี้ ของเราในตัวเจาะไม่มีเนาะแต่ว่าท่านใดจับวินตารางเนี่ยแตก 3 ตัวนะครับพี่ๆ206 นะครับนี่เลย ก็ สายจับวินก็ยินดีด้วยนะครับพี่ๆมา 3 รอบเนาะสายจับวินส่วนของเราตัวเจาะนั้นมาแค่รอบเดียวนะครับ หลุดไป 2 นะครับ ส่วนแนวทางวันที่ 23 นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ตารางวันนี้นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 6 เลข 1 เลข 0 เลข 5 นะครับ เลข 4 เลข 4 นะครับแล้วก็เลข 2 นะครับผม สายวิ่งวันนี้ นะครับสายวิ่งวันนี้ผมให้วิ่งไปที่เลข 6 สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลข 1 นะครับ 10 12 14 15 นะครับ ส่วน 6 ก็ 60 62 64 65 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 6 1 5 นะครับแล้วก็ 1 1 6 2 นะครับพี่ๆเนาะ62 นะครับ 62แล้วก็ 60 12 15นะครับ ตารางจะเป็นที่เลข 6 กับเลข 1นะครับก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆน้องสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายของเราเนาะวันอาทิตย์ที่ 23 นะครับวันนี้ขอให้ นะครับไม่ว่าจะเป็นสายจับวินหรือว่าสายวิ่งสายรูดหรือว่าสายเจาะก็ขอให้ แนวทางเนาะปังๆเฮงๆนะครับเด้งๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ